เคยได้ยินเสียงร้องโหยหวนที่แหลมสูงจนบาดแก้วหูในยามค่ำคืนไหม เสียงที่ฟังดูเหมือนหิวโหย เหมือนเจ็บปวด เหมือนทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นั่นคือเสียงของเปรต วิญญาณที่ถูกสาปให้สูงใหญ่เท่าต้นตาล แต่มือใหญ่เท่าใบลาน และมีปากที่ถูกปิดตาย จนไม่สามารถกินอะไรได้ชั่วนิรันดร์ บาปกรรมอันใดกันนะที่มันหนักหนาสาหัสถึงเพียงนี้ หากอยากจะเข้าใจความทุกข์ทรมานนี้ เราต้องย้อนกลับไปในวันที่วิญญาณดวงนี้ยังคงมีร่างกายเป็นมนุษย์ เล่าถึงชีวิตของเมฆ ชายหนุ่มเลือดร้อนที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เขารู้สึกอับอายในความลำบาก เกลียดชังโชคชะตา และมักจะระบายอารมณ์ใส่แม่ หญิงชราที่รักเขาหมดหัวใจ แม่ทำงานหนัก หาเช้ากินค่ำ ได้เงินมาเท่าไร ก็เก็บไว้ให้ลูกชายเสมอ พฤติกรรมที่เลวร้ายลง แสดงให้เห็นพฤติกรรมของเมฆที่แย่ลงเรื่อยๆ เขาเริ่มคบเพื่อนไม่ดี ติดการพนัน ขโมยเงินแม่ไปใช้จ่าย เมื่อแม่พยายามตักเตือน ก็จะถูกเขาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายและรุนแรง ถ้อยคำที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของหญิงชราผู้เบ่งเขาออกมา จุดแตกหัก คืนหนึ่ง เมฆกลับมาบ้าน หลังจากเสียพนันจนหมดตัว เขาหัวเสียและเกรี้ยวกราด แม่เห็นลูกไม่ได้กินอะไรมา จึงนำข้าวคลุกน้ำปลา ซึ่งเป็นอาหารมื้อสุดท้ายในบ้านมาประเคนให้ด้วยมือที่สั่นเทา กินซะหน่อยนะลูก จะได้มีแรง แม่พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่สำหรับเมฆ มันคือภาพสะท้อนความล้มเหลวและความยากจนที่เขารังเกียจ ของแค่นี้ใครจะไปกิน เขาตะคอกลั่น ก่อนจะใช้เท้าเตะสำรับข้าวจนกระเด็น ข้าวสารสีขาวบริสุทธิ์หกกระจายเต็มไปหมด แม่ทรุดตัวลงร้องไห้ น้ำตาหยดแหมะลงบนเมล็ดข้าวที่ลูกชายไม่เห็นค่า และนั่นคือภาพสุดท้ายที่เมฆเห็นแม่ของเขา ชะตากรรมที่ไม่อาจหนี ความตายอันกระทันหัน เมฆเดินออกจากบ้านด้วยความโมโห มุ่งหน้าไปหาเพื่อน เพื่อขอยืมเงินไปเล่นพนันต่อ ในความมืดและความมึนเมา เขาไม่ทันระวังตัว เสียงล้อเกวียนดังขึ้นหลังพร้อมกับเสียงตวาดของสารถี แต่ก็สายเกินไป ร่างของเมฆถูกเกวียนบรรทุกของหนักชนเข้าอย่างจัง ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง การเดินทางสู่ปรโลก เมฆลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขายืนอยู่ข้างทาง มองเห็นร่างของตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น ชาวบ้านกำลังมุงดูด้วยความตกใจ เขาสับสน ตะโกนเรียกใครก็ไม่มีใครได้ยิน ทันใดนั้น โลกรอบตัวก็เริ่มบิดเบี้ยว พื้นดินแยกออกเป็นเหวลึก และมีพลังลึกลับฉุดกระชากวิญญาณของเขาดิ่งลงสู่ความมืดมิดอันหนาวเหน็บ ดินแดนแห่งการพิพากษา เมฆมาถึงดินแดนแห้งแล้งและเวิ้งว่าง ท้องฟ้าเป็นสีเลือด ที่นี่คือ เปรตวิสัย ภพภูมิสำหรับผู้มีบาปหนัก ความทรมานแห่งการเปลี่ยนร่าง ร่างวิญญาณของเขาเริ่มถูกลงทัณฑ์ กระดูกทุกชิ้นของเขาลั่นดังเปรี้ยเหมือนกิ่งไม้แห้งที่ถูกหัก ร่างกายถูกยืดออก ยืดออก จนสูงขึ้นเสียดฟ้า มือและเท้าของเขาขยายใหญ่โต น่าเกลียดน่ากลัว แต่สิ่งที่สยดสยองที่สุดคือปากของเขา มันถูกบีบอัดหดเล็กลง ก่อนจะมีด้ายสีดำแห่งกรรมร้อยเย็บมันจนปิดสนิท เหลือเพียงช่องว่างที่มองไม่เห็น เขาพยายามจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่สิ่งที่ออกมามีเพียงเสียงลมหวีดแหลมสูง เขากลายเป็นเปรตโดยสมบูรณ์ นรกภูมิแห่งความหิวโหย The Hellscape of Hunger ความทุกข์ทรมานที่ไม่สิ้นสุด เปรตเมฆต้องทนทุกข์จากความหิวโหยที่แผดเผาอยู่ภายในตลอดเวลา เขามองเห็นแม่น้ำอยู่ไกลๆ จึงคลานเข้าไปหาด้วยความหวัง แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามันคือแม่น้ำแห่งหนองและเลือด ที่ส่งกลิ่นเหม็นคาวคลุ้ง บทลงโทษที่ตอกย้ำ ด้วยความกระหาย เขาใช้มือใหญ่เท่าใบลานตักน้ำนั้นขึ้นมา แต่ทันทีที่น้ำสัมผัสมือ มันก็ลุกเป็นไฟแผดเผาจนเนื้อไหม้ เขามองเห็นต้นไม้ที่มีผลไม้สุกปลั่งน่ากิน จึงเอื้อมมือไปเด็ด แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส ผลไม้นั้นก็กลายเป็นถ่านร้อนๆ นี่คือบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของอาหาร ต้องทนเห็นของกินอยู่ตรงหน้า แต่ไม่มีวันได้ลิ้มรสมัน แสงสว่างแห่งการให้อภัย ความรักของแม่ ในโลกมนุษย์ แม่ของเมฆแม้จะเสียใจ แต่ก็ไม่เคยโกรธแค้นลูกชาย เธอยังคงทำบุญตักบาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ลูกชายทุกวันไม่เคยขาด หยาดน้ำหยดแรก ในเปรตภูมิอันร้อนระอุ ทันใดนั้นเปรตเมฆก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบ หยาดน้ำบริสุทธิ์หยดหนึ่ง เรื่องหล่นลงบนร่างของเขา มันเป็นหยาดน้ำหยดแรก ที่ไม่ทำให้เขาเจ็บปวด แต่กลับช่วยบรรเทาความร้อนรุ่มลงได้ชั่วขณะ นั่นคือผลบุญจากความรักของแม่ที่ส่งมาถึง การรอคอยความหลุดพ้น เปรตเมฆรับรู้ได้ทันทีว่า ความหวังเดียวของเขาคือผลบุญจากโลกมนุษย์ เขาทำได้เพียงส่งเสียงร้องโหยหวนอันแผ่วเบา เพื่อร้องขอส่วนบุญ และรอคอยการให้อภัย จากแม่ที่เขาเคยทำร้ายอย่างแสนสาหัส ความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่และให้อภัยได้เสมอ แม้ลูกจะเลวร้ายเพียงใดก็ตาม แต่เวลาของพวกท่านนั้นมีจำกัด อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีท่านอยู่ให้เราได้แสดงความรัก อย่ารอให้ต้องไปส่งข้าวส่งน้ำให้ท่านในภพภูมิอื่น อย่าให้การกระทำเพียงชั่ววูบ สร้างตราบาปให้เราต้องชดใช้ไปชั่วนิรันดร์ ก่อนจะหมดเวลา กลับไปกอดท่าน บอกรักท่าน ทำในสิ่งที่เราจะไม่มีวันเสียใจทีหลัง หากเรื่องเล่านี้สะกิดใจหลานๆ แม้เพียงน้อยนิด กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย แชร์เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนที่เรารัก และกดติดตามเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสอนใจในตำนานบทต่อไป